เราจะไปว่ากันต่อเรื่องสงครามยูเครนนะครับเรายังคงเกาะติดเรื่องสงครามยูเครนที่เราทิ้งค้างเมื่อวานนี้ให้จับตาท่าทีของจีนที่มีการเสนอแผนสันติภาพปรากฏว่าแผนสันติภาพของจีนที่คาดว่าในสัปดาห์นี้จีนจะแสดงท่าทีผลักดัน แผนที่ว่าคือแผนที่จีนเคยร่างเอาไว้กับบราซิลครับนี่เป็นแผนสันติภาพร่วมที่มีรายงานว่าจีนกับบราซิลจะจับมือกันเพื่อผลักดันแผนนี้อีกครั้งในช่วงสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามแผนสันติภาพฉบับจีนกับบราซิลเนี่ยก็ยังเต็มไปด้วยคำถามว่ามีจุดประสงค์แอบแฝงหรือไม่ และกลายเป็นว่าคนที่ตั้งคำถามกับแผนสันติภาพของจีนกับบราซิลสื่อสารออกมาตรงๆก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนครับเขาชี้ว่าในตอนนี้จีนกับบราซิลกำลังจับมือกันเพื่อส่งเสียงร่วมกับบางชาติในยุโรปร่วมกับบางชาติในแอฟริกาเพื่อพูดถึงทางเลือกอื่นๆเพื่อเข้าสู่สันติภาพ นั่นกำลังนำไปสู่คำถามที่ตามมาว่าแล้วอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของแผนนี้และเขาอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าคุณต้องไม่สร้างพลังอำนาจของคุณด้วยสิ่งที่ยูเครนต้องจ่ายจากสงคราม นี่คือท่าทีของประธานาธิบดียูเครนซึ่งชัดเจนเลยนะครับ โจมตีไปยังแผนสันติภาพที่จีนผลักดันร่วมกับบราซิลจริงๆผู้นำยูเครนยังมองด้วยครับว่าจริงๆแล้วยูเครนก็มีแผนสันติภาพที่เผยแพร่ออกมาแล้ว2ปีแต่ทำไมยังมีบางคนต้องการรางวัลโนเบลสันติภาพเพื่อนำไปประกอบโปรไฟล์ทางการเมืองของตัวเองด้วยการหาทางพักรบชั่วคราวแทนที่จะหาทางเดินหน้าสู่สันติภาพที่แท้จริง ผู้นำยูเครนชี้ว่าถ้าทำแบบนั้นรางวัลเดียวที่พวกคุณจะได้เนี่ยคือความเจ็บปวดและหายนะที่ประธานาธิบดีปูตินจะมอบให้มากขึ้นไปอีก ผู้นำยูเครนยังระบุด้วยนะครับว่าแผนทางเลือกที่ไม่ได้ร่างขึ้นมาด้วยความจริงจังจะเปิดโอกาสให้ประธานาธิบดีปูตินมีพื้นที่ในการทำสงครามต่อไป ผู้นำยูเครนพูดต่ออีกครับว่าความพยายามใดๆในการสร้างสันติภาพทางเลือก หรือสร้างสันติภาพคู่ขนานจะทำได้อย่างมากก็แค่ให้สถานการณ์สงบลงชั่วคราวแต่ว่าไม่ใช่การยุติสงคราม โดยสุนทรพจน์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผู้นำยูเครนยังโจมตีรัสเซียโดยเฉพาะประธานาธิบดีปูตินอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมองว่ารัสเซียกำลังใช้อำนาจเพื่อหาทางย้อนกลับไปยังยุคอาณานิคมเพราะมองว่าใครก็ตามที่เคยตกเป็นเหยื่อในยุคอาณานิคมในอดีตก็ควรจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำดังกล่าวให้ชัดเจนเหมือนกัน เขาชี้ว่าโลกของเราเนี่ยผ่านยุคล่าอาณานิคมมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่พวกมหาอำนาจหลอกชาติเล็กๆดังนั้นทุกประเทศทั้งจีนทั้งบราซิลหลายชาติในยุโรปหลายชาติในแอฟริกาและตะวันออกกลางย่อมเข้าใจดีอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ในอดีตเป็นอย่างไร เขาบอกว่ายูเครนจะไม่ยอมรับและทำไมทุกคนในโลกยังมองว่าความรุนแรงในยุคล่าอาณานิคมในอดีตซึ่งไม่มีใครสมควรต้องถูกกระทำแบบนั้นเลยจะต้องมาเกิดขึ้นกับยูเครนในตอนนี้และมองว่าเป็นเรื่องปกติและถือว่าเป็นชีวิตที่มีสันติภาพแบบที่เป็นอยู่ไปได้ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ประธานาธิบดียูเครนใช้โอกาสพูดต่อนานาชาติด้วยการเปรียบเปรย ถึงประวัติศาสตร์ยุคล่าอาณานิคมแล้วก็บอกว่าประเทศที่เคยตกเป็นเหยื่อ ที่ถูกเจ้าอาณานิคมล่าอาณานิคมตกอยู่ใต้อานัตของเจ้าอาณานิคมในอดีตเนี่ยควรจะเป็นประเทศที่เข้าใจสถานการณ์ในยูเครนและควรจะเป็นประเทศที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงสิ่งที่รัสเซียกำลังทำอยู่กับยูเครนในตอนนี้อย่างมากเลยนะ แต่ทำไมตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่เข้าใจทุกคนจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เป็นปกติหรือไม่ ถอดรหัสจากข้อความนี้ชัดเจนนะครับว่าการเดินทางเยือนสหรัฐอเมริการวมถึงการใช้เวทีสหประชาชาติของผู้นำยูเครนในการพูดในครั้งนี้เนี่ย เป็นการสื่อสารโดยตรงที่ไม่ใช่ไปยังชาติตะวันตก แต่เป็นการสื่อสารโดยตรงไปยังประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศเล็กๆหรือที่เรียกกันว่าประเทศกลุ่มโลกใต้ ซึ่งประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีหลายประเทศ เคยตกเป็นเหยื่อของอาณานิคมในยุคล่าอาณานิคมที่มีเจ้าอาณานิคมเข้าไปแล้วก็เข้าไปล่าอาณานิคมในประเทศนั้นๆชัดเจนเลยนะครับว่าเป้าหมายของประธานาธิบดียูเครนที่พูดเรื่องนี้ต้องการสื่อสารไปยังประเทศเล็กๆต่างๆให้มีท่าทีสนับสนุนหรืออย่างน้อยที่สุดเห็นใจยูเครนต่อสถานการณ์ที่รัสเซียรุกรานเข้าไปในยูเครนเป็นระยะเวลาเกือบ3ปีแล้วทีนี้กลับมาต่อ ที่แผนสันติภาพระหว่างบราซิลกับจีนที่ผู้นำยูเครน ออกมาโจมตีตรงๆบอกว่าเอ้ยแผนสันติภาพคู่ขนาน แผนสันติภาพที่ไม่จริงจังไม่จริงใจเนี่ย มันก็แค่การพักรบชั่วคราวไม่ใช่การสร้างสันติภาพที่แท้จริง แต่แผนนั้นน่ะ จะเป็นผลประโยชน์ให้กับคนที่ร่างแผน มีโปรไฟล์ทางการเมืองดีขึ้น หรือว่าอาจจะผลักดันทำให้คนคนนั้นได้รางวัลโนเบลสันติภาพด้วยซ้ำทีเนี้ย เรื่องแผนสันติภาพระหว่างจีนกับบราซิลเนี่ยถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ยเป็นแผนที่เคยเผยแพร่ ระหว่างจีนกับบราซิลมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ มีจุดหลักๆที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้6ข้อด้วยกัน โดยทั้ง6ข้อเนี่ย เป็นแผนที่ฝ่ายยูเครนมองว่าไม่เป็นประโยชน์ และก็ไม่ใช่การสร้างสันติภาพที่แท้จริงซึ่งแผนที่ว่านี้ประธานาธิบดีบราซิลลูอิส อินาซิยู ลูลา ดาซิลวาได้นำเสนอในที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาด้วยนะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าทั้งสองชาติ จะถือธงนำก็คือทั้งจีนและก็บราซิลจะถือธงนำในการจัดกิจกรรมเพื่อพูดถึงแผนสันติภาพฉบับจีนกับบราซิลโดยเฉพาะที่นิวยอร์กในวันศุกร์นี้โดยจะมีชาติอีกอย่างน้อย 20 ประเทศเข้าร่วม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงแผนสันติภาพที่ผลักดันโดยจีนกับบราซิลเพราะก่อนหน้านี้ผู้นำยูเครนก็เคยออกมาปฏิเสธแผนนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ โดยชี้ว่าแผนนี้ต้องการให้ยูเครนยอมเสียดินแดนให้รัสเซียซึ่งก็เท่ากับให้ยูเครน ยอมแพ้นั่นแหละ หลายฝ่ายยังตั้งแง่กับประธานาธิบดีบราซิลโดยมองว่าที่ผ่านมาผู้นำบราซิลคนนี้มีความพยายามใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูตินโดยมีรายงานว่าผู้นำบราซิลกับผู้นำรัสเซียหารือกันผ่านทางโทรศัพท์อยู่บ่อยครั้งผู้นำบราซิลคนนี้เคยแสดงความเห็นต่อสงครามยูเครนระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งโดยบอกว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นเป็นคนแปลกในมุมมองของผู้นำบราซิลดาซิวาคนนี้เนี่ยนะครับพร้อมชี้ว่าผู้นำยูเครนไม่ต้องการเจรจากับประธานาธิบดีปูตินซึ่งจะทำให้ความขัดแย้งบานปลายออกไปและจะทำให้อดีตดาราโทรทัศน์อย่างประธานาธิบดีเซเลนสกี้มีหน้าสื่อมากขึ้นในสื่อมวลชนระดับโลกในการพูดถึงเรื่องนี้ โดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาผู้นำบราซิลยังชี้ว่าสงครามยูเครนไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องใครถูกใครผิดแล้ว แต่ต้องพูดถึงผลลัพธ์เรื่องสันติภาพเป็นหลัก แน่นอนนะครับว่าถ้าพูดถึงจีนย่อมมีข้อสงสัยจากชาติตะวันตกมาโดยตลอด ว่าจีนเนี่ยเป็นกลางในสงครามยูเครนหรือไม่อย่างเมื่อวานนี้เราก็พูดถึงข้อกล่าวหาที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ พูดต่อหน้ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนในการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่บอกว่าจีนกำลังต่อลมหายใจให้รัสเซียในการสู้รบในสงครามยูเครนขณะที่หลายฝ่ายก็มองภาพไกลไปกว่านั้นครับโดยบอกว่า จีนกำลังมองสงครามยูเครนเป็นตัวแบบอยู่ไหมนะหากจีนตัดสินใจบุกไต้หวันซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทางการจีนปฏิเสธนะครับโดยชี้แจงว่าจีนมีสิทธิ์ที่จะเดินหน้าการค้ากับรัสเซียต่อไปและเอาเข้าจริงก็เป็นรัฐบาลสหรัฐต่างหาก ที่ส่งเครื่องกระสุนไปต่อลมหายใจวิกฤต ผ่านการสนับสนุนยูเครน นี่คือท่าทีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในวันนี้ยังมีท่าทีจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียด้วยนะครับซึ่งแม้ว่าประธานาธิบดีรัสเซียจะไม่ได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาเหมือนกับผู้นำหลายชาติที่ไปรวมตัวกันในการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่นิวยอร์กสหรัฐในตอนนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่หมายความว่าจะไม่มีท่าทีอะไรจากประธานาธิบดีรัสเซียนะครับเพราะว่าล่าสุดประธานาธิบดีรัสเซียออกมาให้ความเห็นในลักษณะที่ว่ารัสเซียเองก็พร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์หากมีการใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้ามาในดินแดนของรัสเซีย ท่าทีนี้น่าสนใจนะครับเพราะหลายฝ่ายมองว่านี่เป็นท่าทีที่อาจเป็นคำเตือน เป็นคำปรามหรือว่าอาจจะเป็นคำขู่ จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าท่าทีนี้หลายคนมองว่าเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวที่สุดนับตั้งแต่ มีสงครามยูเครนแล้วมีการพูดถึงอาวุธนิวเคลียร์ที่ผ่านมา โดยการเปิดเผยครั้งนี้เป็นการเปิดเผยผ่านการที่ผู้นำรัสเซียพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียเมื่อวันพุธครับผู้นำรัสเซียระบุว่ารัสเซียอาจเปลี่ยนหลักการด้านนิวเคลียร์ของประเทศโดยชี้ว่ารัสเซียได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่ชี้ว่ากระบวนการโจมตีขีปนาวุธเครื่องบินหรือแม้กระทั่งโดรนของรัสเซียได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้นำรัสเซียเตือนว่าการที่มีประเทศที่ถือครองนิวเคลียร์สนับสนุนประเทศอื่นในการโจมตีรัสเซียอาจทำให้รัสเซียพิจารณาว่านี่คือการมีส่วนร่วมของพฤติกรรมรุกรานรัสเซีย แน่นอนว่าที่ผู้นำรัสเซียพูดแบบนี้หมายความเป็นอื่นไม่ได้นะครับเป็นการส่งสัญญาณพูดแบบอ้อมๆถึงการตัดสินใจของชาติตะวันตกว่าจะไฟเขียวหรือไม่ไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลถล่มรัสเซีย ซึ่งในตอนนี้หัวเรือใหญ่ของเรื่องนี้ก็คือประธานาธิบดีโจไบเดนไม่อนุญาต แต่นั่นแหละครับ ไม่มีใครทราบ ว่าหลังการพบกันและการโน้มน้าวของผู้นำยูเครนที่จะไปพบกับผู้นำสหรัฐ จะมีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจหรือไม่ ประธานาธิบดีรัสเซียยังย้ำอีกนะครับว่าการพิจารณาจะเป็นไปอย่างรอบคอบและจะตอบโต้กับภัยคุกคามทางการทหารของรัสเซียให้ได้อย่างมีสัดส่วนกับภัยคุกคามทางการทหารที่รัสเซียได้รับมา โดยผู้นำรัสเซียระบุว่ารัสเซียได้เห็นถึงสถานการณ์ทางการเมืองทางการทหารสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและต้องนำมาพิจารณาในเรื่องนี้รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับภัยคุกคามทางการทหารชนิดฉุกเฉินที่เกิดขึ้นเร่งด่วนที่มีความเสี่ยงต่อรัสเซียและก็พันธมิตรของรัสเซีย อย่างที่บอกนะครับว่าหลายคนมองว่านี่เป็นท่าทีที่แข็งกร้าวที่สุดของประธานาธิบดีปูตินที่พูดถึงเรื่องนิวเคลียร์ของรัสเซียและทำให้หลายฝ่ายก็พิจารณาท่าทีของผู้นำรัสเซียในครั้งนี้เช่นกัน ท่าทีจากฝ่ายยูเครนต่อเรื่องนี้มีท่าทีของหัวหน้าเสนาธิการประจำประธานาธิบดีเซเลนสกี้อังดรีเยอร์มัก มองว่ารัสเซียไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆแล้วที่จะข่มขู่คุกคามโลกใบนี้มาไปกว่าการแบล็กเมลด้วยนิวเคลียร์ซึ่งนี่เป็นท่าทีที่ไม่ work อีกต่อไปแล้ว ถ้าปูพื้นไปยังข้อมูลพื้นฐานเนี่ยนะครับหลักการนิวเคลียร์ของรัสเซียได้มีการตั้งเอาไว้ครั้งล่าสุดคือการตั้งโดยประธานาธิบดีปูตินเมื่อเดือนมิถุนายน 2020 ตั้งหลักการการใช้นิวเคลียร์ของรัสเซียโดยบอกว่ารัสเซียสามารถใช้หัวรบนิวเคลียร์หากเกิดการโจมตีจากข้าศึกที่อาจส่งผลกระทบต่อการมีอยู่ของรัสเซีย โดยนับตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ตอนนี้เกือบ 3 ปีแล้วเนี่ยนะครับประธานาธิบดีปูตินได้พูดถึงอาวุธนิวเคลียร์บ่อยครั้งเช่นการย้ำว่ารัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกและจะพิจารณาใช้ในทุกวิถีทางที่จำเป็นเพื่อปกป้องรัสเซีย แต่ท่าทีที่แรงกว่าประธานาธิบดีปูตินในช่วงเกือบ 3 ปีที่มาเนี่ยก็จะมีท่าทีของบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่อยู่รอบตัวประธานาธิบดีปูตินที่มักส่งสัญญาณออกมาเสมอโดยเตือนชาตินาโต้ว่ามีความเสี่ยงเกิดสงครามนิวเคลียร์หากชาตินาโต้ไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกล ขณะที่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองครับประธานาธิบดีปูตินระบุว่าชาติตะวันตกจะกลายเป็นคู่สงครามโดยตรงกับรัสเซียนะหากไฟเขียวให้ยูเครนพร้อมย้ำว่ารัสเซียจะถูกบังคับให้ตัดสินใจอย่างเหมาะสมแต่ก็ไม่ได้มีการให้รายละเอียดนะครับว่ามาตรการที่จะถูกบังคับพิจารณาในการตอบโต้ จะมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.